ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับ โปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเกมถังซาน สามดี ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใช้ ไอ ดี และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับ ก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะ หากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับ หรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกัน ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง สามสามศูนย์สาม ไลน์นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับเกมถังซาน สามดี เนาะ หรือว่าจะเรียกชื่อหนึ่งก็คือ Douluo Dalu นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวตู้อ่ารูปปีปิตงนั่นเองนะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยได้เอาเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูตู้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูแพ็คกันก่อน ว่าแพ็คเนี่ยมันมีอะไรน่าซื้อบ้างนะครับ ก็มาที่ร้านค้าเนาะ มาที่มอลล์เลยนะครับ แล้วก็อ่ะร้านค้าเพชรนะครับ ก็จะเป็นอ่าแพ็คตัวของอ่ารูปปีปิโตนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสองแพ็คเนาะ สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ซื้อเนาะ เพราะว่ามันแพงเกินไปนะครับ ก็ถ้าเราซื้อทั้งสองอันเลยเนี่ยวันละสามอ่ะตีเป็นตีไปกลมๆเลยนะ วันละ สามพัน เพชรนี่คือไม่ไหวครับ แพงเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะรอไปซื้อตู้ตู้หน้าก็ได้ หรือไม่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งเนาะ ตู้เสื้อหลงอะไรแบบนี้นะครับ ก็รอแบบกิจกรรมที่มันคุ้มๆกว่านี้นะครับ คือมันจะมีแพ็คแบบว่าราคาถูกอะมาให้เราซื้อนะ แต่อันเนี้ยมันผมเข้าใจครับ มันคือตู้แรกเนาะ ก็อ่าอาจจะแพงนิดนึง เออ ไม่เป็นอะไร <laughs> ผมก็อาจจะไม่ซื้อนั่นเอง แต่ว่าผมเนี่ยจะแนะนำเพื่อนๆครับ มันจะมีแพ็คแพ็คหนึ่งนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นแพ็คสิบเก้าบาทครับ ผมมองว่าโคตรคุ้มครับ ก็ผมน่าจะจัดทุกวันแน่นอนครับ สิบเก้าบาทนะ เออ ก็นี่นะครับ ก็จะได้เป็นตั๋วสามใบเนาะ stamina สามสิบนะครับ แล้วก็เป็น อ่า ตังหกพัน อ่า แต่ตัวเนี้ยคือมันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ตัวนี้คือแพงมากครับ สามร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ย ได้ตั๋วสี่ใบนะครับ แล้วก็ของกีปะทะของกากาของโง่ๆนะครับ อืม ก็ เออ ลองคิดสภาพดูแล้วกัน สิบเก้าบาทกับ สามร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ย เป็นคุณคุณจะเลือกซื้ออะไร <laughs> เออ สิบเก้าบาทได้ ได้สามตั๋วนะ แต่ สามร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยได้สี่ตั๋วครับ ก็ ก็ลองไปคิดกันเอาเองนะว่าจะซื้ออะไรเนาะ <laughs> โอเค อ่ะ ตอนนี้คือมันมีอยู่แค่สองแพ็คครับ ก็ใครที่อยากจะเติมเนี่ยก็สามารถเติมได้เนาะ ส่วนผมเนี่ยน่าจะจัดแพ็คสิบเก้าบาททุกวันแน่นอน แล้วก็ อ่า ร้านค้าเพชรเนี่ยใครที่อยากจะซื้อก็สามารถซื้อได้เนาะ ส่วนตัวผมเนี่ยอาจจะซื้อแค่รอบสองรอบก็พอแล้วนะครับ ซื้อแค่แพ็คเดียวนะ ไม่ซื้อแบบสองแพ็คนะครับ อาจจะซื้อแพ็คพันห้าเนี่ย อ่า สักสองรอบอะไรแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้ อืม อ่า โอเค เรื่องแพ็คนะครับ ก็จบไปแล้วเนาะ ตอนนี้คือแพ็คมันมีเท่านี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อ่า ถ้าแบบวันถัดๆไปเนี่ยมันจะมีแพ็คมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเค มา เดี๋ยวทีนี้เรามาดูตู้กันบ้างครับ ตู้เนี่ย อ่า กดเข้าไปก่อนฮะ ตู้เนี่ยจะเป็นตู้ของ อ่า ปกติเลยนะครับ ไม่มีการันตีนะ เออ อย่างที่คนดูบอกเลยนะครับ ว่าตู้ของลูกปิปิตงเนี่ย มันไม่มีการันตีของนั่นเองนะครับ ผมมองว่า <laughs> ถ้าใครอยากเปิดเนี่ย อืม ไปเปิดตัวของถังซานอาวุธลับเนี่ย ผมว่าน่าจะยังดีกว่านะครับ เออ เดี๋ยวเรามาดูการันตีกันสักหน่อยนะครับ ว่าตัวของลูกปิปิตงเนี่ย การันตีตอนที่เท่าไหร่นะ นี่นะครับ กดมาที่ อ่า ตัว ไอ เลย ก็ โอ้โห ภาษาจีนมาเลยนะครับ ก็ เอาซะผมนี่คือมึนตึ๊บนะครับ แต่ว่ามีอยู่ สี่ร้อย นะ มี สี่ร้อย นะครับ แล้วก็มี หกร้อย ไม่รู้จริงๆครับว่าการันตีของตู้อ่ารูปปิปิตงเนี่ยอ่ามันจะการันตีเท่าไหร่นะครับ อืม จากจากที่ดูนะ เอ เอส อาร์ นะครับ มีคำว่า เอ เอส อาร์ นะ แต่ตัวนี้ก็มีเหมือนกันเนาะ สี่ร้อย แล้วก็ หกร้อย นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่า อ่า มันการันตีแบบไหนกันแน่นะครับ ก็ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ ก็ใครที่อยากจะเปิดเนี่ยสามารถเปิดได้นะ ส่วนตัวผมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้สักหน่อยนะครับ ก็เอาสัก อ่า สักการันตีหนึ่งแล้วกัน การันตี การันตีที่แบบว่าแบบค่าโชคดีนะ แบบได้ เอ เอส อาร์ หนึ่งตัวอย่างงี้ คือ คือพอแล้วนะ เออ แล้วก็ อ่า กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด เจ็ด วันครับ ก็ใครที่ อ่า เก็บตั๋วไม่ทันก็ไม่ต้องห่วงไปนะครับ เพราะว่ามันมีเวลาทั้ง ทั้งหมดเนี่ย เจ็ด วันเนาะ แล้วก็มีแพ็คเพชรเนี่ยมาให้เราซื้อนั่นเองนะครับ ก็ตั๋วยังไงก็น่าจะพออยู่แล้ว อ่ะ แล้วก็โอกาสปลุกพลังตัวของ อ่า รูปปิปิโตนะครับ เรทเนี่ยจะ อ่า เพิ่มขึ้นมา สามจุดห้า เท่าเลยนั่นเองนะ ก็มา เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ขอแบบออกไวๆด่วนๆเลย <laughs> ไม่อยากจะเปลืองตั๋วนะครับ เออ ถือว่าแถมเนาะ มาครั้งแรกครับ กดเข้าไปโป้งหนึ่ง อืม ไม่ได้เปิดนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มาหรือเปล่า ครั้งแรกมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ถ้ามานี่คือหยุดเลยนะ ผมบอกเลยว่าหยุดเลย มาไหม โป้งเข้ามา โอ้โห ตายแล้ว <laughs> ไม่นะ ไม่นะ ผมไม่อยากเสียตั๋วเยอะ ขอร้อง โอ้ย เดี๋ยวแชร์ก่อน แชร์ก่อน โอ้ย เดี๋ยว ใจหายเลยครับ คือผมนี่คือใจหายเลย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวทำการแชร์แป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะ กดออกมาก่อนฮะหนึ่งที หืม อยากเกินเลยขอร้องแหละ ถ้าแบบค่าโชคดีมันเต็มนี่คือทั้ง คือเราจะเสียตั๋วเลยหกสิบใบเลยนะ โอ้ ตายแล้ว มา มาสักหน่อยฮะ โลแรกไม่ออก ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ขอโลนี้แล้วกัน มาหน่อย มาไหม เอ เอส อาร์ เอ๋ย จงมาเถิด จงมาเถิด ใครก็ได้ โอ้ย สองทีแล้ว สองทีแล้ว ยี่สิบใบแล้วทุกคนเอ๋ย คือผมไม่
我永远是史莱克学院的。
อืมคือผมแบบไม่อยากเสียตั๋วเยอะอะ พูดตรงเลยนะ อืม ไม่ขอยอมแพ้ โอ้โห ไม่ขอยอมแพ้ ขอยอมแพ้แล้วตอนนี้ <laughs> เหลือหกสิบใบแล้วไม่นะ ตั๋วที่ผมอุตส่าห์ดองทิ้งไว้นะครับ อืม ยี่สิบแล้วอะ เอาไงดีวะทุกคน ยกเลิกได้ไหม ขอแบบยกเลิกได้ไหม เออ <laughs> เราเล่น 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 อ่ะ พูดแล้วนะครับ ก็คำไหนคำนั้นเนาะ จัดไป อีกสักทีนึง ครั้งนี้ก็ได้ครับ อืม สามสิบใบเนาะ ถ้ามาเนี่ย ก็ขอให้ออกตัวละครใหม่เลยละกัน จะได้เอามารีวิว มาไหม โต้เข้ามา โอ้โห ผมว่าหนึ่งการันตีแน่เลยว่ะเฮ้ย จะทำอย่างนั้นเหรอ จะทำงั้นจริงๆเหรอ โอ้โห ดวงผมแม่งแบบ เกลือว่ะทุกคน ปกติเราจะดวงดีไม่ใช่เหรอวะ ช่องเราอะใช่ไหม เออ ปกติเราแบบจะดวงดีไม่ใช่เหรอวะ คือรอบนี้มาแบบคือเกลือเลยนะ เออ แสดงว่าแบบผมคิดว่านะ อาจจะแบบมีแววที่แบบว่าพอ เอ เอส อาร์ ออกใช่ไหม น่าจะได้ตัวนางเลย อ่ะ มาเอาสักหน่อยเว้ย พลังแห่งการศรัทธา เราต้องเชื่อสิ่งนั้นใช่ไหม ชื่ออะไรชื่ออะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือแม่งเสียไปแล้วสามสิบใบสี่สิบใบ โอ้ยแม่งเอ้ยอะไรกันครับเนี่ยอืมตาซ้ายกระตุกกระตุกอีกแล้วกระตุกเวลานี้อีกแล้วเหรอ
安心的活着。
โอ้ยกระตุกรัวๆเลย
我永远是雪莱学院的一。
โอ้ยสี่สิบใบเหลือสี่สิบใบแล้วอะทุกคน แม่งเอ้ยเต็มเต็มปะเนี่ยอือหือ หาเรื่องใส่ตัว <laughs> บอกเลยว่าหาเรื่องใส่ตัวแบบกดแบบไม่หวังแล้วละกันเออกดแบบไม่หวังแล้วครับคือถ้ามันออกมาตอนนี้คือแบบ โอ้โหมาสองตัวแล้ว โอ้โห คือมึงมามึงก็แบบก็อย่างเงี้ยนี่คือเรทออก สามจุดห้า เท่านะเว้ยทุกคน อาจจะไม่เป็นไรครับคือถือว่าเป็นตัวใช้งานเนาะอืม
我想熬，别挡在我面。
ทำไมรู้รู้สึกว่าผมแบบไม่ดีใจเลย
我永远。
<laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้ตายแล้วอ่ะผมพอแล้วนะครับก็อย่างที่อย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับก็เอาแค่แบบ เอ เอส อาร์ ออกเท่านั้นเนาะตัวที่เหลือเนี่ยผมก็จะทำการเก็บเอาไว้นั่นเองนะครับก็ใครที่อยากจะได้ตัวของลูกปีปีตงเนี่ยก็สามารถมาเปิดได้แล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยระยะเวลาตู้เนี่ยคืออยู่ทั้งหมดเจ็ดวันนั่นเองนะก็ไม่ต้องรีบร้อนไป <laughs> ดูอย่างผมสิโอ้โหกว่าจะออกมานี่ก็ล่อไปประมาณห้าสิบตัวนะครับก็ถือว่าเจ็บปวดรวดร้าว <laughs> ตอนแรกเราเริ่มมาประมาณแปดสิบกว่าตัวใช่ไหมตอนนี้เหลือสามสิบครับก็อ่ะเดี๋ยวผมก็จะขอทำงานเก็บตั๋วไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตอ่ะ อ่าตู้อ่าลูกของปีปีตงเนี่ยจะเข้าตู้ธรรมดานั่นเองครับก็เราเนี่ยสามารถเปิดหาได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็อ่า <laughs> พอแล้วดีกว่านะครับเก็บไปเปิดตู้อื่นดีกว่าเนาะตู้ที่มันแบบว่าตัวละครที่มันแบบว่าสำคัญสำคัญนั่นเองนะครับก็อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าได้ เอ เอส อาร์ มาสองตัวนะเออในโลเดียวนะครับก็โอ้แต่กว่าจะมาก็ เจ็บปวดรวดร้าวทุกคนโอ้ยตัวที่สะสมมาก็หายเกลี้ยงไปแล้วนะครับก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมเนี่ยให้เราแบบเก็บตั๋วเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรอ่ะถือว่าอ่าเช็คดวงแล้วกันเนาะเออก็อ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนั่นเองเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองสวัสดีครับเสียงนี่คือหายไปแล้วนะ <laughs> โอเคไปละบ๊ายบายครับ